สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามของซีรีส์ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเน้นกันในส่วนของหน้าท้องนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งท่ายืนแล้วก็ท่านอนหมดเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าเมื่อยแน่นอนเนาะแล้วก็ช่วยลดเซลลูไลท์ได้ด้วยนะคะ อย่าลืมควบคุมอาหารด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะสำหรับท่าแรกของเรานะคะ จะเป็นท่าแทงเข่าค่ะ ก็คือเราจะแทงแบบนี้นะคะฮึบฮึบสองทีนะคะ แล้วก็สลับข้าง สองทีแบบนี้นะคะ ไปค่ะ สอง หนึ่ง สอง มาเราลองแบบไม่เอาขาแตะพื้นนะคะ ยกเลย หนึ่ง สอง ดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนฝึกการทรงตัวนะคะ จะได้ใช้แรงจากหน้าท้องเยอะๆ เกร็งไว้ ฮึบ ฮึบ มา นี้นะคะ ข้างๆ ดีมากค่ะ วันนี้นะคะ เน้นๆให้ในส่วนของท้องล่างเลยค่ะ ยก ยก โอเค ต่อไปค่ะ จะเป็นท่า สับนะคะ สับ สับ แบบนี้นะคะ ซ้ายขวา มา ป้าย สับมือลงพร้อมกับเตะเท้าออก ยกขึ้นมา สูงสูง ดีมากค่ะ สี่สิบวินาทีนะคะ ทุกท่าเลย หายใจออก ตอนเราสับ โอเค ต่อไปค่ะ ก็นะคะ จะเป็นท่าสับเข่า เมื่อกี้เราสับเฉียงนะคะ มือลง เปิดแบบสุดด้วยนะคะ เปิดแขนสุด ติดหู นอกจากได้หน้าท้องแล้ว ได้ต้นแขนด้วย มาค่ะ เราเพิ่มจังหวะนิดนึง เพิ่มความไวนิดหน่อย โอเค ต่อไปค่ะ ถึงไหนแล้ว Side Crunch นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ เราลองทำสองครั้งดู สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปต่อ ดีมาก ฮึบ โห เมื่อยหน้าท้องไม่พอ เหนื่อย เมื่อยแขน เมื่อยขาด้วยนะคะ โอเค ต่อไปสลับข้างค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สองที พร้อมนะคะ ไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ดีมากค่ะ ครันช์ขึ้นมา สองที ฮึบ ฮึบ เก่งค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง วันที่สามแล้วนะคะ วันนี้ขอให้เต็มที่เนาะ ต่อไปค่ะ squat นะคะ squat ยก ยก squat and lift lift ลง ยกเข่า ยกเข่า high knee นะคะ ฮึบ ท่านี้เป็นท่าสุดท้ายของท่ายืนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปในท่าแพลงก์กันแล้วนะคะ เป็นท่าโปรดของหลายๆคน ใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะคะ แต่แพลงก์ดีมากเลย มาโดนทุกส่วนจริงๆนะ คือได้ทั้ง หน้าท้อง ไหล่ แขน หลัง ขานะคะ โห ได้ทุกส่วนจริงๆ หน้าท้องคือโดนหนักมากนะคะ มา เรามาลองกัน ทีนี้แพลงก์เนี่ย คือพยายามให้มันตรงกับหัวไหล่นะคะ แพลงก์เสร็จปุ๊บ แทงเข่าค่ะ ขึ้น ก็สลับข้าง แบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ ใครทำครั้งแรกเนี่ย แพลงก์สี่สิบนาทีอาจจะรู้สึกว่ายากนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มแข็งแรง จะรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยเนาะ ร่างกายเรามันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็คืออยากให้ออกตามช่องนะคะ บ่อยๆ ออกทุกวันยิ่งดีเลย บางคนเนี่ยออกวันละ สองสาม คลิปในช่องเลยนะคะ เก่งมาก อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ โอเค ต่อไปนะคะหมุน ข้อมือนิดนึง เพราะว่าเราจะไปที่แพลงก์กันต่อนะคะ แพลงก์ เสร็จแล้วนะคะก้าวก้าวถอยถอย ไปท่านี้ กลับมา ก้าวก้าว ถอยถอยตอนก้าวนะคะอย่าให้เข่าเนี่ยติดกับพื้น ถอยถอย ดีมากค่ะ ถอยถอย โอเค ทีนี้นะคะ เรายังอยู่ที่ท่าแพลงก์อยู่แต่ว่าเราจะเอาศอกลงค่ะรอบนี้นะคะ ศอกลงเสร็จปุ๊บ ศอกพับจากนั้น ยก ซ้ายขวา ทรงตัวดีๆ ซ้ายขวานะคะใครทำไม่ได้รอบนี้รอบหน้าขอให้ทำได้นะคะค่อยๆทำไปพยายามค่ะ ไม่ได้ก็ขอลงนะคะ โอเค ทีนี้นอนลงไปค่ะ ท่านี้นะคะ ปรบมือ ข้างล่าง ยกคอขึ้นมาแล้วก็กดหลังล่างลงกับพื้น โหเกร็งหน้าท้องดีมาก ฮึบ ฮึบ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอย่าเอาขาลง ยาวลงยาวลงยกไว้ ฮู้ ทุบนิดหนึ่ง ทีนี้ค่ะ เอาขาขึ้นอย่างนี้ ก็ยื่นไป ค้างไว้ ยื่นแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้เลย ค้างไว้ค้างไว้ ยื่นเยอะๆยื่นเยอะๆอย่าเอาแค่นี้ ยื่น ยกตัวขึ้นมา แตะไว้ เข่าชิด แตะไว้ จะต้องรู้สึกเบิร์นตรงนี้ หน้าท้องบนและหน้าท้องล่างตรงนี้ด้วย ค้างไว้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเมื่อยคอยกคอไว้ ห้ามเอาลงห้ามเอาลง ห้ามลงค้างไว้โอเค เก่งเก่งเก่ง เมื่อยเนาะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ ท่า นี้ลุกขึ้นมา เอาขาวางนะคะจากนั้น ปรบเท้าเข้าหากัน ถ้าใครที่เจ็บก้นกบอาจจะเอาอะไรมาลองให้มันนุ่มๆนะคะ โอ้โห ใครบอกว่า body weight มันไม่โดนให้มันมาลองท่านี้ค่ะ หน้าท้องคือแบบ burn มาก โดยเฉพาะเราทำแบบ สิบกว่าท่าแล้วแล้วมันจบด้วยท่านี้คือ burn สุดๆไปเลยนะคะ ใครทำคลิปนี้จบ อยากให้พิมพ์ข้างล่างว่า ท่า V crunch นะคะ V C R U N C H นะคะ เรามาดูกันว่าใครที่มีโค้ดนี้นะคะ โอเค งั้นไปต่อกันที่รอบที่สองเลยค่ะ ฮึบสองทีนะคะ แล้วก็สลับข้าง สองทีแบบนี้นะคะ ไปค่ะ สอง หนึ่ง สอง มาเราลองแบบไม่เอาขาแตะพื้นนะคะ ยกเลยหนึ่ง สอง ดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนฝึกการทรงตัวนะคะ จะได้ใช้แรงจากหน้าท้องเยอะๆ เกร็งไว้ ฮึบ ฮึบ มา นี้นะคะ ข้างๆ ดีมากค่ะ วันนี้นะคะ เน้นๆให้ในส่วนของท้องล่างเลยค่ะ ยก ยก โอเค ต่อไปค่ะ จะเป็นท่า สับนะคะ สับ สับ แบบนี้นะคะ ซ้ายขวา มา ป้าย สับมือลงพร้อมกับเตะเท้าออก ยกขึ้นมา สูงสูง ดีมากค่ะ สี่สิบวินาทีนะคะ ทุกท่าเลย หายใจออก ตอนเราสับ โอเค ต่อไปค่ะ ก็นะคะ จะเป็นท่าสับเข่า เมื่อกี้เราสับเฉียงนะคะ มือลง เปิดแบบสุดด้วยนะคะ เปิดแขนสุด ติดหู นอกจากได้หน้าท้องแล้ว ได้ต้นแขนด้วย มาค่ะ เราเพิ่มจังหวะนิดนึง เพิ่มความไวนิดหน่อย โอเค ต่อไปค่ะ ถึงไหนแล้ว Side Crunch นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ เราลองทำสองครั้งดู สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปต่อ ดีมาก ฮึบ โห เมื่อยหน้าท้องไม่พอ เหนื่อย เมื่อยแขน เมื่อยขาด้วยนะคะ โอเค ต่อไปสลับข้างค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สองที พร้อมนะคะ ไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ดีมากค่ะ crunch ขึ้นมา สองที ฮึบ ฮึบ เก่งค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง วันที่สามแล้วนะคะ วันนี้ขอให้เต็มที่เนาะ ต่อไปค่ะ squat นะคะ squat ยก ยก squat and lift lift ลง ยกเข่า ยกเข่า high knee นะคะ ฮึบ ท่านี้เป็นท่าสุดท้ายของท่ายืนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปในท่าแพลงก์กันแล้วนะคะ เป็นท่าโปรดของหลายๆคน ใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะคะ แต่แพลงก์ดีมากเลย มาโดนทุกส่วนจริงๆนะ ได้ทั้งหน้าท้อง ไหล่ แขน หลัง ขานะคะ โห ได้ทุกส่วนจริงๆ หน้าท้องคือโดนหนักมากนะคะ มา เรามาลองกัน ทีนี้แพลงก์เนี่ย คือพยายามให้มันตรงกับหัวไหล่นะคะ แพลงก์เสร็จปุ๊บ แทงเข่าค่ะ ขึ้น ก็สลับข้าง แบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ ใครทำครั้งแรกเนี่ยแพลงสี่สิบนาทีอาจจะรู้สึกว่ายากนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มแข็งแรง จะรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยเนาะ ร่างกายเรามันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็คืออยากให้ออกตามช่องนะคะบ่อยๆ ออกทุกวันยิ่งดีเลย บางคนเนี่ยออกวันละ สองสาม คลิปในช่องเลยนะคะ เก่งมาก อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ หมุนข้อมือนิดนึง เพราะว่าเราจะไปที่แพลงกันต่อนะคะ แพลงเสร็จแล้วนะคะ เก้า เก้า ถอย ถอย ไปท่านี้ กลับมา เก้า เก้า ถอย ถอย ตอนเก้านะคะ อย่าให้เข่าเนี่ยติดกับพื้น ถอย ถอย ดีมากค่ะ ถอย ถอย โอเค ทีนี้นะคะ เรายังอยู่ที่ท่าแพลงอยู่ แต่ว่าเราจะเอาศอกลงค่ะ รอบนี้นะคะ ศอกลงเสร็จปุ๊บ ศอกพับ จากนั้น ยก ซ้ายขวา ทรงตัวดีๆ ซ้ายขวานะคะ ใครทำไม่ได้รอบนี้ รอบหน้าขอให้ทำได้นะคะ ค่อยๆทำไป พยายามค่ะ ไม่ได้ก็ขอลงนะคะ โอเค ทีนี้นอนลงไปค่ะ ท่านี้นะคะ ปรบมือข้างล่าง ยกคอขึ้นมาแล้วก็กดหลังล่างลงกับพื้น โห เกร็งหน้าท้องดีมาก ฮึบ ฮึบ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอย่าเอาขาลง ยาวลงยาวลงยกไว้ ฮู้ ทุบนิดหนึ่ง ทีนี้ค่ะ เอาขาขึ้นอย่างนี้ ก็ยื่นไป ค้างไว้ ยื่นแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้เลย ค้างไว้ค้างไว้ ยื่นเยอะๆยื่นเยอะๆอย่าเอาแค่นี้ ยื่น ยกตัวขึ้นมา แตะไว้ เข่าชิด แตะไว้ จะต้องรู้สึกเบิร์นตรงนี้ หน้าท้องบนและหน้าท้องล่างตรงนี้ด้วย ค้างไว้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเมื่อยคอ ยกคอไว้ ห้ามเอาลงห้ามเอาลง ห้ามลงค้างไว้โอเค เก่งเก่งเก่ง เมื่อยเนาะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ ถ้า นี้ลุกขึ้นมา เอาขาวางนะคะจากนั้น ปรบเท้าเข้าหากัน ถ้าใครที่เจ็บก้นกบอาจจะเอาอะไรมาลองให้มันนุ่มๆนะคะ โอ้โห ใครบอกว่า bodyweight มันไม่โดนให้มันมาลองท่านี้ค่ะ หน้าท้องคือแบบ burn มาก โดยเฉพาะเราทำแบบ สิบกว่าท่าแล้วแล้วมันจบด้วยท่านี้คือ burn สุดๆไปเลยนะคะใครทำคลิปนี้จบ อยากให้พิมพ์ข้างล่างว่า ท่า V crunch นะคะ V C R U N C H นะคะเรามาดูกันว่าใครที่มีโค้ดนี้นะคะรอบที่สองผ่านไปแล้วเป็นไงกันบ้างคะอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะว่า V crunch นะคะทำเสร็จแล้วนะคะหรือเป็นตัว V ก็ได้เรามาดูกันค่ะว่ามีใครนะคะที่ทำเสร็จกันบ้างจนถึงท่าสุดท้ายนะคะก็วันที่สามผ่านไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามาเจอกันอีกค่ะก็ถ้าชอบซีรีส์นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Fit Kab Dao เนี่ยก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดด้วยนะคะเพราะในนั้นเนี่ยมีโปรแกรมการออกกำลังกายอีกแล้วก็ยังมี training series ต่างๆที่เราพูดเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะเพื่อให้คุณได้ดูว่าตัวเองเนี่ยทำตรงไหนถูกทำตรงไหนผิดจะได้ปรับแล้วก็เห็นผลลัพธ์มากที่สุดกับการออกกำลังกายนะคะก็วันนี้ดาวไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน ห้า วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ เค ดี แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย